หนึ่งนาทีกับนักวิ่งขี้สงสัยครับบังเอิญว่า สัปดาห์นี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ในเรื่องของคลิปวิดีโอก็ตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ คลิปนี้อยากจะพูดถึงความหลากหลายในโปรแกรม การฝึกซ้อมนะครับผม เนื่องจากว่านักวิ่งของเราหลายคน มักจะติดกับรูปแบบการฝึกซ้อมที่จำเจซ้ำๆนะครับ ในขณะเดียวกันลองมองถึงระบบพลังงานนะครับ ในแต่ละส่วนที่ออกแรงกระชากเร่งฉีกหนีในแต่ละจังหวะของระยะทางที่เราแข่งขันนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมการฝึกซ้อมก็ต้องปรับจูนให้เหมาะสม และก็เข้ากับสถานการณ์ความ ถนัดของแต่ละคนด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการ fartlek การ negative นะครับ การเล่นกับความเร็วที่แตกต่างกัน เพื่อให้สอดคล้องกับ ความเหมาะสมและก็บุคลิกของเราในการวิ่งหรือแข่งขันจริงนะครับ ก็ลองนำกลับไปปรับใช้สลับปรับเปลี่ยนโปรแกรมในแต่ละสัปดาห์ให้เหมาะสมกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ